สวัสดีครับพบกับช่องตลาดอสังหาริมทรัพย์ YP อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ขอนำเสนอที่ดินติดคอนกรีตครับ ติดคลองส่งน้ำมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ อยู่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนี่เองครับ ห่างกรุงเทพเพียง140 กิโลเมตร ที่ดินติดคลองครับ มีน้ำไว้ใช้ตลอดทั้งปี เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ราคาเพียงไร่ละ 150,000 บาทเท่านั้นครับ ทั้งหมดมี 10 ไร่นะครับ พื้นที่นาครับเขาวงพระจันทร์ มีบ่อน้ำและติดคลองสาธารณประโยชน์นะครับ ติดทางคอนกรีตเหมาะทำโคกหนองนาครับ เหมาะทำการเกษตรด้วยครับ และตอนนี้ก็ รีวิวดูกันรอบๆก่อนครับ ดูรอบๆที่ก่อนครับ ติดคลองส่งน้ำ ติดสระใหญ่สาธารณะ มีทางเข้าออกสะดวกนะครับ และถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรผมใส่ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ รวมทั้ง ID Line ด้วยครับ ถ้ายังไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนก็สามารถคลิกได้ตรงที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ หรือตรงที่เป็นลูกศรชี้ลงนะครับ ครับผมและสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกับตลาด YP ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ